สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็พาทุกคน มาดูสวนน้อยๆหลังบ้านเนาะ ดอกไม้ก็เริ่ม มันก็เริ่มเหี่ยวเริ่มตายเป็นมั่งอะจ้ะเนี่ย เพราะว่าอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเอาจ้ะเพื่อนๆ เอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะ จอยก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูวันนี้แดดออกดีไง เพราะสองสามอาทิตย์ที่แล้วแดดไม่ค่อยมีจ้ะนะ แดดไม่มี หนาวครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอด วันนี้โอกาสดีก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู อากาศวันนี้ร้อนจะเห็นบอกว่าอาทิตย์นี้จะร้อนทั้งอาทิตย์นะเพื่อนๆนะ อากาศก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาจ้ะ อันนี้ก็ green fly จ้ะนะ พวกเพลี้ยจ้ะ เพลี้ย green fly มันก็อยู่ตามดอกไม้ต้นไม้นี่แหละจ้ะ นี่มะกรูดจอยจ้ะ มะกรูดจอยก็เริ่มออกดอกแล้วจ้ะนะนี่ อันนี้คือดอกเขา แล้วก็แตกกิ่งแตกยอดเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ดอกโบตันจ้ะนะ จอยอยากจะถ่ายให้เพื่อนให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูเพราะว่าช่วงที่เขาบานน่ะ มันจะบานเร็วแล้วก็แบบว่าโรยเร็วนะเพื่อนๆนะ พันธุ์นี้พันธุ์สีแดงจอยปลูกเองจ้า ส่วนเนี่ยจอยก็เพาะไว้ประมาณสองสามปีจ้ะแต่ว่าเพาะไว้ในสวนเนาะ พอนี่มันโตจอยก็เลยเอามาไว้ที่บ้านจ้ะ อันนี้ก็ดอก ดอกคุณนายตื่นสายของสเปนจ้ะที่พี่บีส่งมาให้เนาะ นี่ เขาจะมีสองสี อันนี้อาจจะเป็นสีส้มหรือสีชมพู สีชมพูอ่ะ มันตายแล้วจ้ะนะ อันนี้ก็สงสัยจะเป็นสีสีส้มอ่ะจ้ะนะ แล้วก็สีขาว อันนี้ก็ดอกคุณนายตื่นสายไม่รู้พันธุ์สีอะไรจ้ะ เนี่ยประมาณนี้ สตรอเบอรี่อันนี้ เริ่มจะสุกแล้วจ้ะ ถ้าตาเขาห่างๆตะข่ายตาเขาห่างๆอย่างนี้ เขาเริ่มจะสุกแล้วนะเพื่อนๆ ส่วนแอปเปิลจอยก็เริ่มลูกโตแล้วจ้ะนี่ ลูกเริ่มโตละ ผลผลิต นี่จ้ะ เริ่มโตแล้ว เห็นไหม กระถางนี้ก็สวยจ้ะ ดอกไม้ อันนี้จอยไม่ค่อยรดน้ำเขาเยอะนะเพื่อนๆนะ ถ้ารดเขาเยอะเขาเขาก็จะตายอะจ้ะนะ จอยก็เลยไม่ค่อยรดน้ำเขาอันนี้ เพราะว่ามันจะมีหนอนกินรากอะจ้ะ จอยก็เลยไม่ค่อยรดเนี่ยหนอนอย่างเงี้ยจ้ะ หนอนกินรากหนอนอยู่กับดินกับ ดอกไม้เนี่ยนะ มันกิน แล้วก็ทำให้ ไอ้ ดอกไม้เราตายจ้ะ อันนี้ยังไม่ตายแต่อันเนี้ย ตายเร็วนะ อันนี้ยัง อันนี้โอเคอยู่ยังไม่ตายสักกอจ้ะต้นนี้ สตรอเบอรี่ เขาฤาษีจอยก็เอามาไว้ในนี้เพื่อนๆนะ ย้ายไปทั่วจ้ะ เห็นเขาบอกว่าชอบแดดรำร่ำไรอะไรลำไรลำไรแล้วจอยก็ เอามาปลูกใต้ต้นนี้ให้มันลำไรลำไรใต้ใต้ต้นไม้เนี่ยจ้ะ นี่ ให้มีลมพัดแดดรำไรเนาะเขาบอก นี่สตรอเบอรี่ นี่กระถางหนึ่ง ส่วนนี่ก็ ดกจ้ะ ลูกพรุมลูกพรำ ส่วนใหญ่ทางภาคเหนือเขาจะเรียกลูกพรุมนะเพื่อนๆนะแถบอื่นเขาจะเรียกลูกพรำนะแต่ละภาคจะเรียกไม่เหมือนกัน เนี่ย มันดกมากมันก็จะมีร่วงจ้ะลูกโตไม่โตเต็มที่มันก็จะร่วงนะ อันนี้ก็ดอกบัวตันจ้ะ จะจะพาเลาะไปดูดอกบัวตันอีกอันหนึ่ง นี่มันบานแล้วเพื่อนๆกลิ่นก็หอมนะ กลิ่นหอมๆจ้ะ กลิ่นจะหอมๆเหมือนดอกบัวจ้ะนะ อันเนี้ย พันธุ์เนี้ยจะกลิ่นหอมเหมือนดอกบัวจะดมละ กลิ่นนี้ก็จะหอมแบบละมุนละมุนไปอีกแบบจ้ะนะ นี่ก็เริ่ม เริ่มออกดอก ให้ดูใกล้ๆ จอยคิดว่ามันหอมเหมือนดอกบัวจ้ะนะ หอมเหมือนดอกบัวได้สัมผัสดมละ นี่ไงแอปเปิลจอย มาออกมาอันนี้กำลังออกจ้ะอันนี้ก็ผึ้งชอบจ้ะเนี่ย ชื่อดอกอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาจะขึ้นมาทุกปีจ้ะนะ ขึ้นมาทุกปีของเขา นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เมื่อเช้าถ่ายนี่ให้ดูเนาะในในสวนหลังบ้านเนาะเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือ ในสวน ที่จอยเช่าเขาอยู่จ้ะ ถ่ายในหลังบ้านให้ดูแล้วก็มาถ่าย ในสวนนี่ให้ดู โอ้ยสตรอเบอรี่เพื่อนๆ แดงแล้วเห็นไหมไม่ได้มาสามวันจ้ะนะไม่ได้มาสามวันนี่โหงามมากเลย เนี่ยจ้ะ แดงละสุกละ ในนี้ก็ เริ่มแดง นู่นมีแต่ลูกใหญ่ๆอยู่จ้ะเนี่ย นี่ อันนี้ลูกเล็ก ผักจอยก็ไม่ค่อยงามหรอกจ้ะ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวบอกไม่ถูกจ้ะเพื่อนๆเนาะมันก็เลยแบบเป็นประมาณนี้ป๊อปปี้ดอกแรกของสวนจ้ะเนี่ย
ดูดอก
พันธุ์อะไรก็ไม่รู้จ้ะนะจอยก็เห็นมันแบบว่าขึ้นมาเองในสวนจอยนี่แหละ จอยก็เลย ไอ้นี่ เอาเมล็ดเขาโรยๆจ้ะนั่นอีกดอกหนึ่ง นี่ ดอกป๊อปปี้ นี่ มันจะมีหลายสายพันธุ์นะเพื่อนๆนะ ของจอยสายพันธุ์อะไรจอยก็ไม่รู้จ้ะ ดอกเดซี่ ดอกไอ้นั่นก็ร่วงหมดละ ไอ้อะไรนะ ดอก forget me not อะจ้ะ ลมค่อนข้างจะแรงนะวันนี้ดูละ นี่ไงดอกอาร์ติโชกนี่จ้ะ นี่ อ้าว เจ็บเพื่อนๆได้แทงมือ นะจ๊ะ มันไม่ค่อยดอกโต ฟักทองจอยนี่ก็เริ่มติดลูกแล้วเนี่ย นี่ฟักทอง พันธุ์นี้ก็มันนะเพื่อนๆนะ มันมัน แต่ว่ามันแข็งนะจ๊ะ ยามที่เราผ่าอะไรอย่างเงี้ย มีดหักอยู่ นี่ forget me not เนี่ย อันนี้ก็คือเมล็ดเขานะเนี่ย นี่ พวกนี้เมล็ดเขาจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ไอ้ดอกป๊อปปี้จ้ะ แต่ว่ามันอยู่ข้างในนั้น นกก็หากินไส้เดือน กระโดดอยู่นั่น ดอกไม้ ให้ดูไปเรื่อยๆจ้ะ นี่ก็มะเขือ จอยคงไม่ได้รดน้ำหรอกวันนี้ ดูละ เห็นไหมนะ กลัวที่ไหนล่ะ กระโดดหากินไส้ดงไส้เดือนของเขาจอยถากถางวันนั้นก็เอาออกสักนิดสักหน่อยจ้ะบลูเบอร์รี่จอย ก็ดกอยู่นะปีนี้แต่ว่าลูกเล็กจ้ะ ไม่ได้ลูกใหญ่ ลูกเล็กๆเนี่ย บลูเบอร์รี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่พวกพริกที่จอยเอามาไว้ในนี้สตรอเบอรี่จอยก็เริ่มแดงละ สตรอเบอรี่จอยนี่ อันนี้แดงแล้วจ้ะ นี่ เริ่มสุกเริ่มแดง วันนี้อาจจะเก็บขะแหนงคะน้าไปสักหน่อยจ้ะนะ เอาไปไปไปผัดหมี่ นี่ขะแหนง หักอย่างนี้เลยจ้ะ เสียงนกในสวนเยอะเยอะเพื่อนๆเลย นกกาจ้ะนะ เขาแย่งรังกันจอยจะเก็บเอาไป เอาขะแหนงเขาไปผัดจ้ะ ไปผัดใส่หมี่อย่างเงี้ยจ้ะ พริก พอได้เล็มๆเก็บกินนะจ๊ะ นี่ ได้กำหนึ่งอยู่หรอกพูดถึงอะ ไม่ได้เยอะแต่ก็ยังพอให้ได้จ้ะ นี่ นี่ ลองชิมดูก่อนมันหวานไหมเพื่อนๆ หวานอยู่จ้ะ เนี่ยก็หวานอยู่ จะไปเก็บอยู่ใน greenhouse อีกจ้ะ ไป ไปเก็บอยู่ใน greenhouse อีกกูดเบอร์รี่ยังไม่เก็บไปจ้ะรอให้เขา โตกว่านี้สักหน่อย เราจะไปเก็บอยู่ใน greenhouse บ้านผัก greenhouse เชอร์รี่จอยมันก็ร่วงเพื่อนๆนะ แดดมันนี่ แดดมันลวกเนาะ นี่ มาเก็บหน่อย โอ้ยร่วงเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะ จอยก็ได้ถากถางต้นไอ้ forget me not ออกนะเพื่อนๆนะ วางให้เขาแห้งจ้ะ ส่วนเศษหญ้าตรงนี้จอยยังไม่เผานะ จอยจะเอาไว้คุมกระถางพวกพริกพวกมะเขือจ้ะ เพราะว่าไม่ให้หน้าดินแห้งอะเนาะตอนเราปลูกผัก จอยก็ถากถางก็ได้ประมาณนี้จ้ะ อันนี้เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวก็ค่อยทยอยขนทิ้งขนเผาไปเผาไปจุ ไปจุดไฟเผาอะจ้ะ ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยให้รกๆอย่างนี้หน่อย ส่วนใหญ่ก็จะให้เขาแห้งหมดก่อนนะเพื่อนๆ ถ้าไม่แห้งก็เอาไปสุมๆกันมันก็จะ ต้นจุดไฟมันก็จะจุดไฟยากเนาะ ต้นอันเนี้ยสวย ปลูกเอาไว้มันกินได้อยู่เพื่อนๆนะ แต่ว่าจอยปลูกเอาไว้ล่อผึ้งนั่นแหละจ้ะเนาะมาผสมเกสรผัก ถ้าเม็ดเขาร่วงก็ให้เขาขึ้น แถบเนี้ยแล้วมันจะไม่ตายจ้ะ นะมันจะทน คือแบบว่าถ้าช่วงหน้าร้อนมันก็จะยุบตัวลงอะจ้ะนะไอ้ช่วงหน้าหนาวเพื่อนๆช่วงหน้าหนาวก็จะยุบตัวลงหน้าร้อนเขาก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ผึ้งอะเยอะผึ้งชอบ มีสองสองกอกอหนึ่งอันนี้กอหนึ่ง อันนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะ ผักเสี้ยนผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะเดี๋ยวมันก็แก่มามันก็จะร่วงงอกแถวนี้แหละ ก็ดีกว่าหญ้า ต้นอติโชตก็สูงเอาสูงเอาจอยก็ตัดใบออกมั่งอะจ้ะเพราะว่าถ้าไม่ตัดใบออกนี่มันก็จะมาคุมพวก ไอ้ ก้าฟักทองจอยเนาะ นี่จ้ะก็ประมาณนี้แหละ ตรงนู้นก็ประมาณนั้น ในนี้ก็อย่างเงี้ยจ้ะมะเขือปีนี้เหลืองจ้ะเพื่อนๆนะ เหลือง ไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ ปีหน้าว่ากันใหม่ ปีนี้ก็อาจจะได้ซื้อผักกินก็ไม่เป็นไร โชคดีที่ว่าจอยยังปีนี้ยังลงทุนไม่เยอะเท่ากับปีที่แล้วปีที่แล้ว ลงทุนเยอะมาก ทั้งปุ๋ยทั้งอะไรซื้อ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  ปีนี้ก็เลยแบบ ไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่ เห็นไหมสวนติดกันก็หญ้านี่โห งามเอางามเอาปลูกหญ้าเนี่ย จอยก็ถากถางไป วันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวจอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้าน อาบน้ำอาบท่าหาอะไรกินก็จะไปทำงานต่อจ้ะทุกคน
จอยก็ถึงบ้านแล้วจ้ะพอถึงบ้านก็ถ่ายดอกโบตันให้ดูอีกเพื่อนๆเอ้ยบานเอาบานเอาเลยจ้ะเห็นไหมเมื่อเช้ายังบานไม่เยอะเลยส่วนตรงนี้ก็เริ่มบานแล้วจ้ะเนี่ยเห็นไหมดอกคนละสีนะเพื่อนๆนะคนละสายพันธุ์จ้ะโอเคจอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะทุกคน